ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นของ ในหนังสือว89นะครับซึ่งเป็น แนวทางในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐเนี่ยต้องการจะส่งเสริมหรือสนับสนุนฉบับที่2พ.ศ. 2563 ในประเด็นของการจัดซื้อจัดจ้าง พัสดุนะครับซึ่งพัสดุจากผู้ประกอบกิจการขนาดกลางขนาดย่อมหรือ SME เนี่ยจะต้องจัดซื้อไม่น้อยกว่าร้อยละ 30เนี่ยเขามีวิธีการคิดคำนวณอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ ครับตามแนวทางในหนังสือ ของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง หนังสือว89ลงวันที่18กุมภาพันธ์2564เนี่ย ได้ กำหนดแนวทางไว้นะครับในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างในกรณีนี้เนี่ยนะครับในข้อ 1.3 การจัดซื้อจัดจ้างพัสดุส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับในข้อ 1.3.1 เนี่ย ได้กำหนดไว้ว่าหน่วยงานของรัฐต้องจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการ SME ตามรายการสินค้าที่มีรายชื่อตามที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม นะครับได้ขึ้นบัญชีไว้ ซึ่งพัสดุดังกล่าวเนี่ยตรงกับความต้องการของหน่วยงานของรัฐโดย เขากำหนดนะครับว่าให้ใช้เงินงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุดังกล่าวเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละ 30ของงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่อยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องซื้อไม่น้อยกว่าร้อยละ 30นะครับในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจาก SME ทีนี้วิธีการคำนวณนะครับในข้อ 1.3.2 เนี่ยวิธีการคำนวณเนี่ย คำนวณงบประมาณที่ต้องจัดซื้อจัดจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ของงบประมาณสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างนั้น ให้คำนวณจากพัสดุที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยประสงค์จะจัดซื้อจัดจ้างที่อยู่ในบัญชีรายการพัสดุและบัญชีรายชื่อผู้ประกอบการ SME นะครับตัวอย่างนะครับลองดูตัวอย่างนะครับ รายการพัสดุที่หน่วยงานของรัฐจะจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณนั้นเนี่ยมีทั้งหมดจำนวน100รายการนะครับเป็นรายการพัสดุที่รัฐต้องการซื้อ100รายการเลยนะครับ เป็นงบประมาณทั้งหมดเนี่ย500ล้านบาท เมื่อหน่วยงานของรัฐดำเนินการตรวจสอบแล้วนะครับ ในข้อ 1.3.3 เนี่ยปรากฏว่า มีรายการพัสดุ นะครับในเว็บไซต์ของสำนักงานสสวเนี่ยนะครับหรือ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมได้ขึ้นบัญชีไว้นะครับเมื่อไปตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่า มีรายชื่อผู้ประกอบการ SME จำนวน 5 รายการนะครับ 5 รายการที่ตรงกับความต้องการของหน่วยงานนะครับ และงบประมาณที่ต้องใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างใน 5 รายการที่เราไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ จาก100รายการนะครับมี 5 รายการ และงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง 5 รายการดังกล่าวเนี่ยเป็นเงิน 10 ล้านบาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้หน่วยงานของรัฐจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการ SME ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ของงบประมาณ 10 ล้านบาทนะครับ ก็หมายความว่าไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาทในการจัดซื้อจัดจ้างในครั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยหลายๆหน่วยงานอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าในงบประมาณ 500 ล้านบาทแล้วซื้อไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ของ 500 ล้านบาทตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เขาดูที่ว่าสมมุติว่ามี100รายการใน 500 ล้านบาทเนี่ยแล้วไปตรวจสอบกับสสวเนี่ยนะครับว่ามี SME นะครับที่ผลิตพัสดุที่เราต้องการจะใช้เนี่ยกี่รายนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอไปตรวจสอบดูแล้วมี 5 รายการนะครับ 5 รายการเป็นงบประมาณ 10 ล้านบาท ก็คิด 30% จาก 10 ล้านบาทนี้เท่านั้น ไม่ได้คิดทั้งหมดของโครงการหรือทุกรายการนะครับ นี่คือวิธีการคำนวณในการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุจากผู้ประกอบการ SME เนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ตามหนังสือว89 นั่นเองนะครับ